อดีตเคยป่วยเป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทหนักที่สุดก็คือปีห้าแปด ตอนที่คลอดลูกได้สี่เดือนค่ะ ก็คือปวดที่หลังช่วงเอวเนี่ยแล้วลามไปที่ขาข้างซ้าย ก็เลย คิดว่า มันไม่มีโอกาสรอด ปรากฏว่ามาดูอ๋อมันมีตัวหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทด้วย เราเลยตัดสินใจเลือกที่จะทาน ปรากฏว่าทานวันแรกเนี่ยคือปวดหนักกว่าเดิม แต่เราเชื่อมั่นแล้วว่ามันต้องมาถูกทางแน่ สวัสดีค่ะ ไปรยาคมสินธฺุ์ค่ะ อดีตเคยป่วยเป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทหนักที่สุดก็คือปีห้าแปด ตอนที่คลอดลูกได้สี่เดือนค่ะ ก็คือปวดที่หลังช่วงเอวเนี่ยแล้วลามไปที่ขาข้างซ้าย พอเป็นอย่างนี้ก็เลย รักษาตัวแบบจริงจังค่ะ คุณหมอก็เลยบอกว่าอาการนี้ต้องผ่าตัด เพราะมันหนักมาก ก็เลยขอคุณหมอว่าถ้าไม่ผ่าตัดเนี่ย ทำอะไรได้บ้าง คุณหมอก็บอกว่าอันดับแรกเนี่ยให้กินยาก่อน อันดับที่สองก็คือช็อตไฟฟ้า กายภาพ ดึงสายพาน เราก็ขอเลือกทุกอย่างที่คุณหมอให้เอาหมดเลย ปรากฏว่ารักษาตัวอยู่สองเดือน หนักขึ้นหนักขึ้นนะคะ คิดว่าตัวเองอายุคงไม่ยืนแล้วล่ะ แล้วก็มานึกว่าใครจะเลี้ยงดูลูกนะตอนนั้นนะคะ ก็เลย คิดว่า มันไม่มีโอกาสรอด แต่อยู่ๆอะค่ะ มีพี่คนนึงคือพี่พิสิทธิ์นะคะ เขาก็ส่งเมสเสจมา ปรากฏว่ามาดูอ๋อมันมีตัวหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทด้วย เราเลยตัดสินใจเลือกที่จะทาน ปรากฏว่าทานวันแรกเนี่ยคือปวดหนักกว่าเดิม แต่เราเชื่อมั่นแล้วว่ามันต้องมาถูกทางแน่ ก็เลยตัดสินใจทานต่อ พอวันที่สองเนี่ยเริ่มลุกขึ้นมานั่งได้ ยืนได้เดินได้ก้าวขาขึ้นบันไดได้ เริ่มทำกิจกรรมได้ทุกอย่าง ก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันดีขึ้นดีขึ้น ทานต่อเนื่องแบบนี้อยู่สามเซตเต็มๆนะคะ ก็อาการดีขึ้นจนปัจจุบันเนี้ยปกติทุกอย่าง ปัจจุบันเนี้ยลูกได้สี่ขวบแล้วค่ะ เรามากอดลูกได้ อุ้มลูกได้ มันเป็นความสุขที่เราประทับใจมาก ต้องขอบคุณผลิตภัณฑ์พอลิตินจริงๆค่ะ ที่ให้ชีวิตใหม่กับเรา ขอบคุณค่ะ